สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูยูอีกครั้งนะคะ ในเรื่องใบหน้าของฉันนะคะ ใบหน้าของเด็กๆมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นทรงกลมหรือว่าอาจจะเป็นทรงรีนะคะ แล้วแต่นะคะของแต่ละบุคคลนะคะ บนใบหน้านั้นประกอบไปด้วยดวงตานะคะ ดวงตามีลักษณะนี้นะคะ ดวงตาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า eyes นะคะ ต่อไปจมูกนะคะ จมูก จมูกนะคะ มีลักษณะเหมือนผลชมพู่นะคะอ่าจมูกภาษาอังกฤษเรียกว่า nose นะคะ ต่อไป อะไรคะ ปากนะคะ ปากนะคะ ปากของเด็กๆนะคะ มีลักษณะแบบนี้ตรงปากแล้วก็มีฟันด้วยเห็นไหมคะอ่าฟันสีขาวๆนะคะ ปากภาษาอังกฤษเรียกว่า mouth นะคะ mouth ต่อไป อะไรคะ หู ใบหูนั่นเอง ใบหูสองข้างนะคะ ใบหูภาษาอังกฤษเรียกว่า ears นะคะอ่าเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอวัยวะบนใบหน้าของเรามีอะไรบ้างอ่าต่อไปเรามาเรียนรู้ว่าหน้าที่ของอวัยวะต่างๆนั้นทำหน้าที่อะไรบ้างอ่าอันดับแรกเลย ดวงตา ดวงตามีไว้ดู ทีวี หรือดูหนังสือดูการ์ตูนนะคะอ่าต่อไปจมูก จมูกมีไว้หายใจ มีไว้ดมกลิ่นนะคะ กลิ่นหอมของดอกไม้นะคะอ่าเด็กๆเคยดมดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะอ่าต่อไปปาก ปากมีไว้พูดนะคะ แล้วก็ไว้รับประทานอาหารนะคะอ่าและสุดท้ายนะคะ หูของเรานะคะ หูของเราใบหูของเรานะคะทั้งสองข้างนะคะ มีไว้ฟังเสียงต่างๆนะคะ เสียงวิทยุนะคะ หรือว่าเสียงที่คุณครูกำลังสอนหนังสือเด็กๆอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมคะ ค่ะอ่าเด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ